หน้า 75 ตั้งแต่ธัมมเทสนังสุตวา สัพเพอุฏฐายะวันทิตวา ปทักขิณัง เป็นต้นไป พระญาติทั้งปวงสดับพระธรรมเทศนาแล้วเสด็จลุกขึ้นถวายบังคมทำประทักษิณแล้วหลีกไป แม้บุคคลผู้หนึ่งคือพระราชาหรือราชอำมาตย์ที่จะทูลว่า พรุ่งนี้ขอพระองค์ทรงรับภิกษาของข้าพเจ้าแล้วจึงไปมิได้มี ในวันที่สองพระผู้มีพระภาคมีภิกษุ 20,000 เป็นบริวาร เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงกบิลพัสดุ์ ใครๆจะลุกรับแล้วนิมนต์หรือได้รับบาตรหามิได้ พระผู้มีพระภาคประทับยืนอยู่ที่เสาอินทขีลทรงนึกว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อนเสด็จเที่ยวบิณฑบาตในนครแห่งสกุลอย่างไรหนอ ได้เสด็จไปสู่เรือนของเหล่าอิสรชนโดยผิดลำดับหรือว่าเสด็จเที่ยวจาริกไปตามลำดับตรอก ลำดับนั้นไม่ได้ทรงเห็นการไปผิดลำดับแม้แห่งพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง จึงทรงรำพึงว่าบัดนี้วงนี้และประเพณีนี้ แม้เราก็ควรยกย่อง และต่อไปถึงสาวกทั้งหลายของเราเมื่อสำเนียกตามเราจักยังบิณฑจาริยวัตรให้เต็มได้ แล้วเสด็จเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตรอกจำเดิมแต่เรือนที่เสด็จเข้าไปครั้งสุดท้าย มหาชนได้ฟังข่าวว่าได้ยินว่าพระเจ้าสิทธัตถกุมารเสด็จเที่ยวบิณฑบาตจึงเปิดหน้าต่างในปราสาทสี่ชั้นเป็นต้น ได้เป็นผู้กุลีกุจอเพื่อจะเห็น ฝ่ายพระเทวีผู้มารดาพระราหุลทรงจินตนาว่า ได้ยินว่าพระลูกเจ้าเสด็จเที่ยวไปด้วยพระยานมีสุวรรณสีวิกาเป็นต้น ด้วยพระราชานุภาพใหญ่ในพระนครนี้นี่แล บัดนี้ทรงปลงพระเกศาและพระมัสสุเสีย ทรงผ้ากาสาวพัสตร์มีกระเบื้องในพระหัตถ์เสด็จเที่ยวบิณฑบาต พระองค์จะทรงงดงามไหมหนอ หรือว่าไม่ทรงงดงาม จึงทรงเปิดพระสีหบัญชรทอดพระเนตร ทรงเห็นพระผู้มีพระภาคซึ่งงามสง่าด้วยพระพุทธสิริ ทรงยังนครวิถีทั้งหลายให้โอภาสด้วยพระสรีระรัศมีอันรุ่งเรืองด้วยรัศมีนานา จึงทรงชมพระโฉมจำเดิมแต่พระอุณหิสจนถึงฝ่าพระบาทด้วยแปดคาถา อันมีนามว่านรสีหคาถา แล้วเสด็จไปเฝ้าพระราชากราบบังคมทูลแด่พระราชาว่า พระลูกเจ้าของฝ่าพระบาทเสด็จเที่ยวบิณฑบาต